ช่วงของการแสดงความยินดีกับบัณฑิตแล้วก็มหาบัณฑิตรวมถึงดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ทางไฮแห้งหนึ่งในนั้นก็มีน้องเศร้าหนุ่ยของเราอยู่ด้วยนะคะที่ติดภารกิจอยู่ช่วงนี้
ครับ
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฝ่าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ค่ะพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ทางไฮแห้งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่บัณฑิตและครอบครัวในการนี้ nbt South ของเราก็ขอส่งใจรวมแสดงความยินดีกับพี่น้องบัณฑิตทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ